พิพิธภัณฑ์ถือเป็นแหล่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต เนื่องจากเป็นแหล่งรวบรวมมรดกวัฒนธรรม ที่สะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิตของคนในชาติ และมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อกระบวนการเรียนรู้ของผู้คนทุกช่วงวัย เป็นฐานแห่งการเสริมสร้างความรู้ ความสัมพันธ์ เสริมสร้างประสบการณ์ และเป็นสถานที่ที่ให้บริการและดำเนินการสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่สาธารณชน พิพิธภัณฑ์อาคารสายสุทธานภดล และแหล่งเรียนรู้ศิลปวัฒนธรรมสวนสุนันทา มีพันธกิจที่มุ่งอนุรักษ์ สืบสาน เผยแพร่ พัฒนาศิลปวัฒนธรรมอันเป็นมรดกของชาติสู่สากล รวมถึงให้บริการวิชาการ และพัฒนาฐานข้อมูลสารสนเทศ บนฐานของผลงานวิจัย และแหล่งข้อมูลเครือข่าย สะท้อนผ่านการจัดกิจกรรมด้วยการสืบสานองค์ความรู้ที่เป็นต้นทุนทางวัฒนธรรม ของวิถีราชสำนักกรุงรัตนโกสินทร์
สวัสดีครับ กระผมอาจารย์ดรพีรพลชัชวาล ตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักศิลปะและวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา หน้าที่ที่สำคัญที่สุดนะครับของสำนักศิลปะและวัฒนธรรมของเราเนี่ยนะครับก็คือ การอนุรักษ์ สืบสาน พัฒนาศิลปะ วัฒนธรรมเนี่ยรวมถึงการบริการวิชาการ องค์ความรู้กิจกรรมต่างๆ ให้กับนักเรียนนักศึกษา บุคคลภายนอก ประชาชนทั่วไป ตลอดจนชุมชนรอบที่ตั้งของมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาครับ แหล่งการเรียนรู้และพิพิธภัณฑ์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานะครับ มีพิพิธภัณฑ์อาคารสายสุธานภดลนะครับ เปรียบเสมือนได้ว่าเป็นสถานที่สำคัญที่สุดเลย คือเป็นเคยเป็นที่ประทับนะครับของพระวิมาดาเธอ และเจ้าฟ้านิพานภดลนะครับ เรามีแหล่งการเรียนรู้สามศิลป์รัตนโกสินทร์นะครับ แหล่งแรกเลยคืออาคารจุฑารัตนาภรณ์นะครับ เป็นแหล่งการเรียนรู้ทางด้านดุริยางคศิลป์นะครับ แห่งที่สองอาคารอาทรทิพยนิวาสนะครับ เป็นแหล่งการเรียนรู้ทางด้านทัศนศิลป์นะครับ และอาคารเอื้อนอาจแถมถวัลย์ เป็นแหล่งการเรียนรู้ทางด้านนาฏศิลป์ เรียกได้ว่าครบทั้งสามศาสตร์สามศิลป์ของกรุงรัตนโกสินทร์เลยครับ
พิพิธภัณฑ์เป็นแหล่งการเรียนรู้ทางศิลปวัฒนธรรม โดยมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ผ่านการจัดนิทรรศการหมุนเวียน เพื่อกระตุ้นให้เกิดประสบการณ์ร่วมระหว่างผู้ชมกับพิพิธภัณฑ์ ไม่ว่าจะเป็น นิทรรศการวิถีชีวิตชาววังของสตรีชั้นสูง ภายในตำหนักพระวิมาดาเธอ การจัดแสดงเรื่องราวของสตรีในราชสำนัก สมัยรัตนโกสินทร์ เช่น การจัดแสดงเครื่องแต่งกายแบบโบราณ การจัดฝึกอบรมเครื่องหอม และการแสดงดนตรีไทย การจัดแสดงเรื่องราวเกี่ยวกับวิถีชีวิตในสวนสุนันทา ผ่านวิถีชีวิตของข้าหลวง โดยการจำลองเหตุการณ์กำเนิดน้ำพริกลงเรือ และการสาธิตงานดอกไม้ประดิษฐ์เป็นต้น การจัดแสดงเรื่องราวเกี่ยวกับงานดอกไม้ของสตรีฝ่ายใน นอกเหนือจากนิทรรศการข้างต้น ยังมีการจัดทำนิทรรศการออนไลน์ เพื่อเผยแพร่ข้อมูลไปยังกลุ่มผู้ชมที่กว้างไกลมากยิ่งขึ้น โดยได้ร่วมเป็นพันธมิตรกับ Google Arts and Culture ที่เป็นพื้นที่ให้คนจากทั่วทุกมุมโลก สามารถเข้าชมผลงานที่จัดแสดงอยู่ในพิพิธภัณฑ์ได้อย่างเท่าเทียมอีกด้วย พิพิธภัณฑ์มุ่งเน้นให้ผู้เข้าชมได้รับความรู้ด้านศิลปวัฒนธรรม โดยถ่ายทอดในรูปแบบของการฝึกอบรมให้กับนักเรียน นักศึกษา บุคลากร คณาจารย์ รวมถึงบุคคลทั่วไป ได้สัมผัสถึงศิลปะและวัฒนธรรมของรัตนโกสินทร์ที่ควรค่าแก่การสืบทอด โดยครอบคลุมกิจกรรมที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น อาหารชาววัง งานฝีมือชาววัง งานดอกไม้ เป็นต้น อันจะทำให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้เรียนรู้และสามารถนำไปต่อยอดได้ในอนาคต โดยมีกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ การฝึกอบรมแก่บุคคลทั่วไป เช่น การจัดกิจกรรมทำขนมไทยโบราณ ขนมสัมปันนี การทำกระทงใบตอง การฝึกอบรมแก่นักเรียนและนักศึกษา เช่น การประดิษฐ์ตุ๊กตาการบูน การประดิษฐ์ช่อดอกบัว การทำขนมอัญชัน การพัฒนาทุนทางวัฒนธรรมเพื่อการจัดหารายได้ เช่นการฝึกอบรมการทำขนมไทยโบราณทองเอกและเสน่ห์จันทร์ การทำจำปาดอง การทำน้ำพริกลงเรือ เป็นต้น นอกจากนี้ยังมีการผลิตสื่อด้านศิลปวัฒนธรรม เช่นการผลิตสารคดีสั้น ชุดสายสวรีภิรมย์ เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ความเป็นมาของสวนสุนันทา การผลิตสื่อรายการอาหารชุดสวนสุนันทาเชิญเครื่อง เรื่องตำนานสำรับอาหารโบราณ มีการถ่ายทอดความรู้ที่เกี่ยวข้องกับพิพิธภัณฑ์ ให้กับผู้เข้าชมโดยเจ้าหน้าที่ภัณฑารักษ์ สร้างประสบการณ์ความเข้าใจ และความสัมพันธ์ระหว่างผู้เข้าชมกับพิพิธภัณฑ์ให้มีความใกล้ชิด นอกจากนี้ยังมีการให้บริการข้อมูลศิลปวัฒนธรรม ทั้งในรูปแบบของเอกสาร หนังสือ งานวิจัย ตลอดจนการให้ข้อมูลศิลปวัฒนธรรมด้านอื่นๆ แก่ผู้ที่สนใจอีกด้วย การอนุรักษ์อาคารโบราณสถาน พิพิธภัณฑ์มีสถานะเป็นโบราณสถานที่ทางมหาวิทยาลัยได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการอนุรักษ์โบราณสถานมาโดยตลอด จึงมีนโยบายปรับปรุงให้เป็นส่วนจัดแสดงเรื่องราวประวัติศาสตร์ ก่อให้เกิดเป็นแหล่งเรียนรู้นอกห้องเรียนของนักศึกษา และเป็นพื้นที่สาธารณประโยชน์ทางการศึกษา เกิดเป็นการอนุรักษ์อาคารสายสุทธานภดล และอาคารโบราณทั้งหมดในมหาวิทยาลัย รวมถึงการอนุรักษ์ปรับปรุงอุโมงค์ใต้เนินพระราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์พระบรมราชเทวี ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านประวัติศาสตร์ ที่เรียกว่า อุโมงค์ประวัติศาสตร์สวนสุนันทา เพื่อจัดแสดงความเป็นมาตั้งแต่ยุคแรกเริ่ม จากการเป็นราชสำนักฝ่ายใน เปลี่ยนผ่านกาลเวลามาเป็นสถานศึกษาในปัจจุบัน ตลอดจนการอนุรักษ์โบราณวัตถุและศิลปวัตถุในพิพิธภัณฑ์ จัดทำทะเบียนโบราณวัตถุและรักษาให้มีสภาพสวยงาม แข็งแรง อีกทั้งได้อนุรักษ์ภาพเขียนสีน้ำคุณค่าหลวงกว่า หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ภาพ โดยผู้เชี่ยวชาญด้านภาพโบราณ พิพิธภัณฑ์มีการเผยแพร่ข้อมูลออกสู่สาธารณชนในวงกว้าง ทั้งในระดับชาติและระดับนานาชาติอย่างต่อเนื่อง มีการลงนามความร่วมมือส่งเสริมการท่องเที่ยวด้านพิพิธภัณฑ์กับ Museum Thailand มาอย่างต่อเนื่อง การลงนามความร่วมมือในการจัดกิจกรรมด้านศิลปวัฒนธรรม กับบ้านร้อยปีเทียนสือจังหวัดระนอง การทำความร่วมมือด้านศิลปวัฒนธรรม กับมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย ขณะเดียวกัน พิพิธภัณฑ์ยังได้เผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมในระดับนานาชาติอย่างต่อเนื่อง เช่น สาธารณรัฐเกาหลี สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา สหพันธรัฐมาเลเซีย ประเทศญี่ปุ่น เป็นต้น ในด้านการวิจัยด้านศิลปวัฒนธรรม พิพิธภัณฑ์ได้มีการวิจัยและต่อยอดมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม สู่งานวิชาการที่น่าสนใจและหลากหลายประเด็น เช่น การจัดการทรัพยากรวัฒนธรรม การพัฒนาคลังความรู้ และการจัดแสดงการศึกษาคุณค่าของศิลปวัตถุ เป็นต้น สำหรับก้าวต่อไป พิพิธภัณฑ์อาคารสายสุทธานภดล และแหล่งเรียนรู้ศิลปวัฒนธรรมสวนสุนันทา โดยสำนักศิลปะและวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา จะยังคงมุ่งมั่นในการถ่ายทอดองค์ความรู้ จัดเก็บข้อมูลเรื่องราวศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ และภูมิปัญญาชาววังไว้อย่างเข้มแข็ง ไปพร้อมๆกับการปรับตัวให้เท่าทันโลก ในสภาวะพลิกผัน เพื่อเผยแพร่มรดกทางวัฒนธรรมของชาติ และให้สามารถยืนหยัดแข่งขันในประชาคมโลกได้อย่างสง่างาม
สุดท้ายนี้นะครับ ในสถานการณ์ที่ไม่สามารถคาดเดาได้ แต่สำนักศิลปะและวัฒนธรรมของมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา เราสามารถรับมือได้ครับ โดยการปรับเปลี่ยนรูปแบบวิธีการดำเนินงานทางด้านพิพิธภัณฑ์ให้เข้ากับสถานการณ์ได้อย่างต่อเนื่อง และมั่นใจว่าองค์ความรู้ทางด้านศิลปะและวัฒนธรรมจะไม่สูญหายอย่างแน่นอน ขอบคุณครับ